สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้คนที่อยากปลูกผักชี บอกว่าปลูกผักชีไม่งอกไม่ขึ้น เราจะพามาดูสภาพอากาศสภาพดินที่เขาอยู่บริเวณที่เขาอยู่ แสงแดด น้ำนะคะ แล้วก็ดิน ตอนนี้ยังไม่พูดเรื่องปุ๋ย เพราะว่าป้ากิ๊กมาหว่านเมล็ดพันธุ์ตรงนี้นะคะ เอามาดูอันนี้การหว่านเมล็ดผักชีโดยไม่ตั้งใจ ทำไมไม่ตั้งใจคือป้ากิ๊กเอาเมล็ดผักชีกรอกใส่ถุงแจกให้ เอฟ ซี ทุกคนที่สั่งสินค้ามา แล้วก็เวลากรอกนะคะ ก็จะมีตะกร้าอยู่ข้างล่าง เขาหกลงไปค่ะ ไปอยู่ก้นตะกร้า เพราะฉะนั้นเมล็ดพันธุ์ที่หกลงไปเนี่ยก็รวมกันหลายอย่าง ทีนี้ป้ากิ๊กก็เลยมาคุยตะกร้า ก็รำคาญเอาออกมาโยนไว้ตรงนี้ค่ะ เอามาหว่านหว่านหว่านทิ้ง โดยที่ไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง ดินก็ไม่ได้พรวน ปุ๋ยคอกก็ไม่ได้ใส่ แต่เนื่องจากว่าในสวนป้ากิ๊กเนี่ยดินเขาจะ ลักษณะร่วนอย่างนี้ นี่ค่ะ เขาไม่แน่นเนาะ แล้วก็ ร่มรำไรค่ะ เพราะว่ามีต้นไอ้พวกนี้บังอยู่ แดดก็ไม่ได้รับเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการันตีได้ว่างอกค่ะ เพราะว่าแดดบ้านเราเนี่ยแรงจัดเนาะ ถ้าเราไปหว่าน กลางแจ้งเราจะต้องเอาฟางไปคลุม หรือไม่ก็เอาดินกลบบางๆให้เขา แต่ตรงเนี้ยป้ากิ๊กไม่ได้ทำอะไรสักอย่างก็เอาหว่านหว่านไปเลย สังเกตไหมคะ ขึ้นมามีสวิตช์ชาร์จด้วยนะ เมล็ดเขาหก นี่ค่ะ หลายต้นอยู่นะป้ากิ๊กเห็นแดงๆอยู่ตามเนี้ยเนี่ยปนกับผักชี สลัดด้วย ทุกอย่างงอกขึ้นมาเต็มหมดเลยค่ะ เนี่ยไม่ได้ทำอะไร เมล็ดแห้งๆ แค่เอาหว่านหว่านเสียดายไม่รู้จะเอาไปทิ้งตรงไหน เดินมาก็เอามาโยนโยนตรงนี้งอกหมด เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจะพาปลูกเพาะเมล็ดผักชีลงถุง เพราะว่า เอฟ ซี หลายคนเอาไปปลูก เอาไปหว่านลงกระถางแล้วก็มาแยกแล้วตายหมด เพราะฉะนั้นที่จริงนะ การแยกผักชีนะมันต้องดูฤดูด้วยหน้าด้วยหน้าหนาวอากาศเย็นๆนะแยกได้ แต่ถ้าช่วงหน้าอื่นนะจะไม่รอดค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแยกแล้วนะคะ การปลูกนะ จะปลูกเท่าไหร่ก็ปลูกลงไปเลย เดี๋ยวเราจะไปปลูกในถุงดำกันเนาะ ว่าปรุงดินยังไงใช้ดินยังไง แล้วผักชีจะได้งอกดีโตเร็ว เพราะหลายคนปรุงดินเหมือนป้ากิ๊กก็แล้วผักชีงอกออกมาเท่ากับเส้นเข็ม แล้วก็ไม่โตค่ะ เนี่ยเห็นไหมเขาโตเองนะคะ มีใบจริงแล้ว เนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวไปปลูกกันนะคะ ในระหว่างเดินเนี่ยเดี๋ยวพาคุณลุงส่องดูผักด้วยมาคุณลุงเดินมา อ่าอันนี้สวิตชาร์ตเห็นไหมคะโตมากแล้วเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะ ก็เอาปลูกลงดินธรรมดา รดน้ำเช้าเย็น ปลูกแล้วไม่ได้กินค่ะปลูกสวยงามไปอย่างนั้นแหละเห็นไหมอันนั้นสีเหลือง สีชมพูสีส้ม อันนี้สีแดงสีแดงค่ะ มีแดงเหลืองชมพูส้ม ปลูกไว้ดูความสวยงามอันนี้ใบเขาห้อยลงมาเนี่ยก็ต้องเด็ดออกให้เขาเนาะ ถ้าใครชอบผักสดก็เอาไปกินเด็ดไปกิน ป้ากิ๊กก็ไม่ค่อยได้เด็ดไปกินนะ <laughs> เนี่ยกินได้นะคะใบ
ปั่น
เอาไปทำคนชอบน้ำปั่นก็เอาไปทำเป็นน้ำปั่นกรอบ กรอบเพราะว่าผักเนี่ยถ้าน้ำถึงถึงนะคะ เห็นไหม น้ำถึงถึงรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นเอาให้ฉ่ำๆเลยค่ะเพราะว่าช่วงนี้ อากาศแห้ง อันนี้เพิ่งเอามาลงใหม่ ปลูกแค่นี้ก็พอกินเหลือเฟือแล้วค่ะเราไม่ได้มีพื้นที่เยอะแยะเนาะ เอาอย่างละนิดอย่างละหน่อย <laughs> ต้นกล้าเหลือป้ากิ๊กก็เอามาแซมตามเนี้ย เสียบเสียบไว้ ก็โตค่ะ ทีนี้เราจะมาปลูกผักชีกัน อึ๊บเดินข้ามสักหน่อยอ่ะมาทางนี้ จะพาปลูกผักชีในถุงคนที่อยู่หอพักอยู่คอนโดอยู่ ทาวน์เฮาส์ไม่มีพื้นที่นะคะไม่ต้องเอาไม่ต้องใช้กระถางใหญ่แล้วก็ต้องไม่ต้องใช้วิธีแยกบางคนเอามาหว่านในเนี้ยหว่านจนแน่นไปหมดแล้วก็มาแยกปลูกแล้วก็มาบอกป้ากิ๊กว่าไม่รอดค่ะตายแยกปลูกยังไงตาย อันนี้ก็ต้นใหญ่มากละ ปล่อยเขาโตเอง วิธีปลูก เอาไว้กินเราอย่าไปใส่เยอะนะคะปลูกเป็นถุงอย่างเงี้ยสะดวกที่สุดเลย ที่ขาวๆนี่ป้ากิ๊กใส่เพอร์ไลท์เพอร์ไลท์นี่ก็ก็ดีอย่างนะคะช่วยให้ดินไม่แน่น เนี่ย จับปุ๋ยจับอะไรได้ดีมากแล้วก็ไม่ย่อยสลายนะคะจะอยู่สภาพอย่างเงี้ยเพอร์ไลท์
เย็น
เก็บความเย็นให้ดินเพราะฉะนั้นในดินนี่จะเย็นดีมากเลยเพราะช่วงนี้มันแดดจัดบ้านเราแล้วปลูกในนี้ดีอย่างนะคะ เราสามารถเลือกที่จะเอาไปตั้งได้ว่าตั้งตรงไหนเนี่ยดินป้ากิ๊กไม่ได้ปรุง เป็นดินธรรมดา อันนี้ก็เลยใส่เพอร์ไลท์เข้าไปเดี๋ยวพอเขางอกเขาโตขึ้นมาสักหน่อยค่อยใส่ปุ๋ยคอกให้เขา พรวนสักหน่อยรดน้ำไว้แล้วดินแน่น เนี่ยเมล็ดผักชีก็ไม่ได้บ่มนะคะ เพิ่งจะหยิบมาเมื่อสักครู่แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไป เนี่ยยังแดงๆอยู่เลย ทีนี้เราก็จะเอามาหยอด ถ้าอยากได้ต้นใหญ่ใส่สักสองสามเมล็ดนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ จะได้ผักชีต้นอ้วนๆใหญ่
สามเม็ดพอ
ๆสามเม็ดเดี๋ยวค่อยกดลงไป วางให้เห็นก่อนเนาะ ที่เหลือก็จะไปหาที่หว่าน <laughs> นิดเดียว หยิบเมล็ดผักชีมานิดเดียวก็ ปลูกเหลือเฟือแล้วค่ะ ใส่สามเมล็ดนี่ที่เหลือก็เยอะแยะป้ากิ๊กใส่ถุงให้ เอฟ ซี ไปนะ แต่ละคนเยอะพอสมควรนะคะ เยอะทีเดียวละ แจกให้ไปปลูก อยากให้ทุกคนปลูกผักอินทรีย์ไว้กิน ด้วยความหวังดีนะคะ หวังดีจริงๆจากใจจริงเลย <laughs> ไม่ได้พูดเล่นๆว่า อืม แหมเอาให้อะ ซื้อของแล้วแจกแถม ไม่แจกก็ได้ ไม่แถมก็ได้ แต่อยากให้ค่ะ หมดก็ไปซื้อมาใหม่ ซื้อถุงใหญ่เลย ทีนี้เราก็ กดเขาจมลงไปหน่อย เราไม่ได้เอาอะไรมาปิด ไม่ต้องเอาฟางมาปิดแค่นี้ แต่เอาไปตั้งไว้ที่ลำไรก่อน ที่จริงตั้งกลางแดดก็ได้ แต่ต้องเอาฟางมาคลุมนะคะ เพราะหน้าดินนี่จะแห้ง แดดบ้านเราเนี่ยแรงมากๆจริงๆ
กดจมไม่ต้องลึกนะกดแค่เม็ดลงไป
จมลงไปเท่ากับเมล็ดเขาอะลึกมากเขาก็งอกออกมายากนะคะ รดน้ำ เดี๋ยวค่อยมาติดตามผล ที่จริงจะหยุดปลูกผักชีแล้วนะ แต่ในเมื่อเอามาหว่านทิ้งส่งเดชเขางอกก็อยากให้เห็นว่าเออจะได้มีกำลังใจปลูกกันเนาะ ดูสินะป้ากิ๊กเอาหว่านหว่านไปแค่นั้นนะไม่ได้ทำอะไรก็ยังงอก เพราะฉะนั้นเราต้องปลูกกัน นะคะ จะได้มีผักไว้กิน เนี่ยออกมาก็จะต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ ถุงหนึ่งสักสามต้นอย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้ก็ถ้าอยากไม่อยากให้เขาแก่ไม่อยากให้ออกดอก เด็ดได้เลยค่ะ เด็ดอย่างนี้ออกเลย เขาก็จะแตกแขนง เนี่ยอันนี้จะเป็นดอกแล้วค่ะ ถ้าใบฝอยๆอย่างนี้ก็คือผักชีเตรียมจะเป็นดอก นะใบใหญ่ๆอย่างนี้ข้างล่าง ก็ยังไม่มีดอก ถ้าปลายยอดขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ยใบจะฝอยเล็กอย่างเงี้ย เตรียมออกดอก
เนี่ยฝอยแบบเนี้ย
ฝอยเล็กๆ แล้วก็ <coughs> ผักชี ช่วงที่กำลังจะออกดอกนี่หอมมากๆค่ะ หอมที่สุดเลย อร่อยที่สุดก็คือช่วงนี้แหละ เนี่ย เอาไปทำอะไรก็อร่อย หอมจริงๆ เอาไปกินเป็นผักสดก็ได้นะคะ เดี๋ยวป้ากิ๊กก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย เห็นไหม ทีแรกก็หว่านเต็มไปหมดแล้วก็ถอนออกไปกินถอนไปทิ้งออกไปมั่งก็มี แล้วปล่อยไว้เนี่ยเหลือไว้ตั้งใจเหลือไว้เป็นต้นให้ เอฟ ซี ดู เดี๋ยวเขาจะต้นใหญ่ต้นสูง นะคะ ลำต้น อ้วน เอาไว้ประปราย ไว้ต้นเดียวต้นเดียวค่ะ แต่รู้สึกว่าใบจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แดดแรงมาก เออ จะให้ดูนะคะ จะให้ดูบัวเลย ช่วงนี้อย่าเข้าใจผิดว่า หนูซื้อไปแล้วเขาออกดอก เขาเป็นหอมดอกหรือเปล่าคะ ไม่ใช่นะคะ บัวเลยช่วงนี้ออกดอกค่ะ ถ้าปลูกเยอะๆ นี่เห็นไหมคะ ช่วงนี้บัวเลยออกดอก ทุกที่ค่ะ น้องที่เขาส่งมาให้จากมหาสารคามเขาก็ถ่ายให้ป้ากิ๊กดูป้ากิ๊กช่วงนี้
เด็ดไปให้หมดเลย
ช่วงนี้เก็บดอกหอมผัด บัวเลยออกดอกมาก เต็มสวนเลย เขาเก็บผัดแล้วเขาก็ ถ่ายส่งมาให้ดู วันนี้กินผัดต้นหอมใส่หมู <laughs> ถ้าปล่อยไว้นานๆเขาจะดอกใหญ่อย่างนี้ค่ะ เนี่ยดอกใหญ่อย่างนี้ ดอกออกมาก็จะเตี้ยๆสั้นๆอย่างนี้ก่อน เนี่ย เดี๋ยวป้ากิ๊กก็จะเอาออกไปเลยเพราะว่า
จะได้พอไปผัด
จะได้ <laughs> คุณลุงบอกว่าจะได้พอผัด
เป็นหนึ่ง
<laughs> คุณลุงชอบไหมดอกหอมผัดอะ อร่อยนะ หวานดีค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาล
ถ้าใส่ตับมาสุดยอดเลย
อืม แทนขึ้นแทนแทนกุ้ยช่ายเหรอพ่อ
ตับหมู
ใส่ตับอะ
ตับผัดตับหมูนะ
อืม คุณลุงบอกใส่ตับหมูอร่อยเลย ปลูกผักอินทรีย์ก็มีความสุขอย่างนี้แหละค่ะ สุขอะไรก็ไม่เท่าสุขใจกับการปลูกผัก นะ เศรษฐกิจพอเพียง มีความสุขกับการปลูกผักได้กินผักอินทรีย์ของเราเนาะ
อ้าว
วันนี้ก็จะบอกว่า
เดี๋ยวมาดู
ต้นบัวเลยนะคะ ถ้าเขาแก่เขาจะออกแดงๆอย่างนี้ เนี่ยป้ากิ๊กจะถอนไปปลูกแล้วจะถอนให้ดูเลย ที่เหลือก็เอาแบ่งเอากลับมาคืนปลูกหลุมละต้น นี่คือบัวเลยเขาแก่แล้วค่ะ ใบก็เริ่มจะอ่อนปวกเปียกแล้วเพราะว่าเขาแก่ เราก็เอาไปปลูกนะคะ เนี่ย เอากรรไกรตัดใบออก ประมาณนี้
ตัดหัวกิน
ตัดเอาไปกินซะ ไปทำกับข้าว เนาะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็เอาส่วนล่างตัดรากเขาออกหน่อย เอาไปแยกปลูกนะคะ หัวแดงๆนี่คือเขาแก่แล้ว เนี่ยเห็นไหม <coughs> เพราะว่า เขาไม่ลงหัว แต่เขาบอกว่าเขาฉันแก่แล้วนะ นี่คือสีแดงๆนี่แหละ เขาจะบอกเราว่า ต้นเขาแก่พอที่จะขยายพันธุ์ต่อไปอีกได้แล้วนะ แต่เขาจะไม่มีหัว ก็แค่นี้แหละ ความแตกต่างบัว บางคนยังไม่เข้าใจก็ยังมีถามมาเรื่อยๆนะคะป้ากิ๊กบัวเลยกับหอมแบ่งกับต้นหอมมันแตกต่างกันยังไง บัวเลยไม่ลงหัวขยายพันธุ์ไปอย่างนี้ตลอดชีวิตของเขา นะคะ นี่ก็เอาไปปลูกแล้วก็จะแตกออกมาเป็นกอ อันนี้ก็เอาไปปลูกต้นเล็กอย่างนี้ก็ใส่ไปสองต้น นี่ก็ได้หลายกระถางนะคะ เนี่ยตัดใบออกซะ ของป้ากิ๊กก็ เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็คงจะไม่ต้องซื้อแล้ว
ถอนอันเดียวพอเดี๋ยวปลูกไม่ทัน
<laughs> คุณลุงบอกกลัวป้ากิ๊กปลูกไม่ทัน
บ้าเหรอ
ถอนอันเดียวไปก่อนไปปลูกแค่นั้นก่อน ค่อยมาถอนเอาใหม่ อ่ะทีนี้จะให้ดู อ่ะคุณลุงส่องตรงนู้นหน่อย นั่นคือป้ากิ๊กปลูกใส่ถุงไปแล้ว ใครไม่มีกระถางก็ปลูกถุงได้นะคะ นะดูคลิปนี้เกี่ยวกับผักชีก็ดูต้นหอมไปด้วยเลยเนาะเนี่ยป้ากิ๊กก็แยกปลูกตั้งตัวได้แล้วค่ะแค่นี้ เดี๋ยวก็จะเป็นกอละ อันนี้ ป้ากิ๊กปล่อยโทรมละ นี่ที่จริงถอนได้หมดแล้วเนี่ย หัวหัวผักกาดหัวไชเท้า เยอะเลยค่ะ หลายกระถางเหมือนกันนะ เนี่ย ตอนนี้ก็ ไม่ต้องดูแลแล้วเพราะเตรียมจะถอนป้ากิ๊กก็เลยปล่อย ไม่มาบำรุงเขาละ อืมนี่เอาให้ดูอีก อยากให้ เอฟ ซี ปลูกผักไว้กิน ก็เลยถอนให้ดูอันนี้กระถางสั้นไปหน่อยเนาะ หัวอ้วนๆสั้นไม่ยาว อ่ะโอเคค่ะ ดูตรงนี้นั่งตรงนี้ก็อยากให้เห็นไม่ใช่ว่าดึงนู่นดึงนี่อะไรเราอยากให้เห็นว่าปลูกผักอินทรีย์ก็มีผักไว้กินตลอดนะคะ โอเคนะคะใครอยากปลูกผักชีก็ไปปลูกซะใส่กระถางใส่ถุงอะไรเล็กๆอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องแยกเขาเรียกว่าปลูกผักชีโดยไม่ต้องแยกนะคะโอเคเนาะก็จะได้ผักชีต้นใหญ่เอาไว้เจอกันไหมในคลิปหน้าคลิปนี้ก็แค่นี้ก็แล้วกันนะคะยาวแล้วค่ะสวัสดีค่ะ